สวัสดีค่ะวันนี้ชนีจะพาทำขนมหวานที่ปราศจากน้ำตาลค่ะจะเป็นเมนูถั่วแดงต้มนะคะมาทำกันเลยค่ะใส่น้ำลงไปในหม้อตามด้วยพุทราจีนแห้งลงไปต้มเลยค่ะเราจะใช้ความหวานจากพุทราจีนแทนน้ำตาลนะคะทุกคนวันนี้ใช้สี่เม็ดค่ะจนเดือดปุดๆนะคะจนมนุษย์บาปหนาอย่างเราก็อยากในความร้อนกันไปเลยค่ะจากนั้นก็ใช้ช้อนบี้แตกนะคะแต่ไม่ต้องให้แหลกคามือนะคะทุกคนหลังจากนั้นความหวานจากพุทราแห้งก็จะออกมามีกลิ่นหอมและน้ำก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะก็จะทำการเคี่ยวไปสักพักนะคะให้น้ำนะคะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นนะนี้นะคะเราจะใช้ถั่วแดงต้มสุกที่มาในกล่องแบบนี้ค่ะล้างผ่านน้ำนิดนึงนะคะเราก็จะได้ถั่วแดงสุกที่ดูสดใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็เทถั่วลงไปในหม้อค่ะต้มต่อจนเดือดนะคะแต่ไม่ต้องต้มนานเอาพอประมาณความหวานผสมผสานกับถั่วเป็นพอค่ะหลังจากเดือดปุดๆนะคะเราก็จะได้ถั่วแดงต้มที่มีกลิ่นหอมและก็ได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคนไปให้เย็นสนิทค่ะกินถั่วแดงต้มอย่างเดียวมันไม่ถึงความดัดจริตของชะนีรักร่างอย่างเราค่ะเราก็ต้องมีนี่ค่ะเมล็ดแมงลักนะคะที่ได้ทำการโยนลงไปสถิตในน้ำเปล่าค่ะแล้วก็ได้แปลงร่างเป็นแบบนี้ค่ะผลบลูเบอรี่อีกสิบกว่าเม็ดใส่ลงไปในขวดโหลที่ชะนีรักโลกอย่างดิฉันนำกลับมาใช้ซ้ำค่ะหลังจากที่ถั่วแดงต้มของเราเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็บรรจงบรรเจิดค่ะตักใส่ลงไปในขวดโหลเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะพร้อมพกไปกินที่ทำงานเป็นเมนูล้างปากตอนเที่ยงเมนูนี้บอกเลยเหมาะมากสำหรับชะนีรักร่างแต่ดัดจริตติดหวานค่ะทุกคน